มือนี่นะฮะจะเปลี่ยนสีได้ภายใน สามสิบ วินาที แบบนี้ ดูดิเห็นไหม นี่ฮะผลิตภัณฑ์ใหม่มันจะสีชมพูแบบนี้นะครับ พอเราล้างไป ใช่ไหมฮะสามสิบ วินาที มันจะขาวอย่างนี้เห็นไหมมันเป็นการนะฮะเช็คด้วยนะครับว่าเราล้างมือเนี่ยสะอาดพอหรือยังพอมันขาวแล้วก็แสดงว่าใช้ได้แล้วเป็นการลดแบคทีเรียนะครับได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแถมยังมี กลิ่นหอม เป็น Apple Peach อีกด้วยนะครับนี่นี่ปลอดภัยมั่นใจนะฮะใช้ได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับการหมั่นล้างมือด้วยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอินะครับสามารถช่วยลดความเสี่ยงจากโรคระบาดได้นะครับหาซื้อง่ายๆเลยนะฮะ Lotus Big C Tops และตามร้านค้านะฮะชั้นนำทั่วไปเลยครับเห็นไหมนี่เห็นไหมเมื่อกี้มันชมพูใช่ไหมพอมันขาวแสดงว่าเนี่ยมันทำงานเต็มที่แล้วปลอดภัยไร้เชื้อโรคไปทำกับข้าวกันได้เลยทีนี้